สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการสร้างตัวการแสดงผลแบบ Star Rating โดยไม่ใช้ Icon Set ที่อยู่ในตัว Conditional Format นะฮะลองมาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นอันนี้สมมุติว่าผมมีตัวกล้องถ่ายรูป 4 รุ่นละกัน แต่ละรุ่นก็มีคะแนนในแต่ละหมวดนะครับ หมวดราคา หมวดคุณสมบัติ หมวดการออกแบบ หมวดการให้บริการนะครับ โดยที่ Product ก็เป็น Alpha Beta Gamma แล้วก็ Delta นะครับ อย่างเช่น Alpha เนี่ยในหมวดของราคาได้คะแนน 4 จาก 5 นะฮะ อันนี้สมมุติว่าเป็นคะแนนเต็ม 5 แล้วกันนะครับ ผมก็จะมีดาวทึบๆอยู่ 4 ดวง แล้วก็ดาวโปร่งๆ 1 ดวง ส่วนฟีเจอร์ได้ 1 ก็เป็นดาวทึบ 1 แล้วก็ดาวโปร่ง 4 แบบนี้เป็นต้นนะครับคราวนี้มาลองดูหลักการวิธีการสร้างนะครับ เป็นการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า rept นะครับ ย่อมาจาก repeat ที่แปลว่าทำซ้ำนะครับ ฟังก์ชันนี้จะรับค่าเข้าไป 2 ตัวก็คือจะสร้างตัว text ของเราซ้ำๆกันกี่ตัวอย่างเช่น อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆใช้ตัว x ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ต้องการทำตัว x เท่ากับค่าใน C5 ตัวนี้นะครับ วงเล็บปิดเข้าไป ดูนะครับ ตรง C5 มีค่าเป็น 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ x 2 ตัว เดี๋ยวผม copy ลงมาข้างล่างตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยฟีเจอร์มีค่าเป็น 3 เพราะฉะนั้นได้ x 3 ตัว อันนี้ก็เป็น x 5 ตัว x 1 ตัวนะฮะ จากหลักการนี้นะครับ มันก็คือว่าเราก็เปลี่ยนตัว x ตัวนี้นะครับ ให้เป็นรูปดาวก็เป็นใช้ได้นะฮะ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมเอาดาวพวกนี้เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ ผมก็มาที่เซลล์โล่งๆสักอันหนึ่งนะครับ มาคลิก insert แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ symbol ตรงนี้ ถัดมานะครับก็เลือกฟอนต์ตัวนี้นะครับ Segoe UI Symbol ตัวนี้นะครับ เลือกไว้นะฮะ แล้วก็ตรง subset นะครับ ให้เลือกมาตรงนี้นะครับ ตรง miscellaneous symbols นะครับ คลิกเข้าไป 1 ครั้งเนี่ย ตัวรูปดาวจะอยู่แถวๆนี้อย่างเช่นนะครับ เนี่ยมีดาวแบบทึบๆอยู่นะครับ เราก็เลือกนะครับ แล้วก็คลิก insert นะฮะ แล้วก็กด close นะครับ เราจะได้รูปดาวตัวนี้แล้วเรา copy ดาวตัวนี้นะครับ จากเซลล์เนี่ย Ctrl C copy ไป แล้วก็กลับมาที่ตรงสูตรของเรานะครับ กดฟังก์ชัน key F2 แล้วก็ตรง x ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นดาวแบบนี้นะฮะ กด enter เห็นไหมครับ เราจะได้เป็นดาวละ copy ลงมานะฮะอันนี้แบบเวอร์ชันที่1นะครับ ถ้าเวอร์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ เราต้องการมีดาวโปร่งๆด้วย ถ้าเราไม่ได้คะแนนเต็ม 5 เนี่ย เราก็แสดงเป็นดาวโปร่งๆ เพราะฉะนั้นหลักการนะครับ ก็คือทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ไปหาดาวโปร่งๆมานะครับ ก็เข้ามาตรง symbol ตรงนี้นะครับ ตรง ribbon insert symbol เนี่ย ดาวโปร่งก็อยู่ติดกันเลยนะครับ ก็กด insert เข้าไปแล้วก็ได้ดาวโปร่งตัวนี้ กด close แล้วก็ copy ตัวดาวโปร่งนี้มานะครับ คราวนี้นะครับหลักการเป็นอย่างนี้ก็คือผมมา edit สูตรนี้นะครับ กดฟังก์ชัน key F2 repeat คราวนี้เป็นดาวโปร่งละ เท่ากับ 5 ลบด้วยตัวนี้ก็คือตัวที่อย่างเช่นสมมุติถ้าตรงนี้ C5 เป็นเลข 3 นะครับ เราก็จะมีดาวทึบ 3 ตัวแล้วก็ดาวโปร่งเท่ากับ5ลบ3ก็คือ 2 ตัวนั่นเอง ส่วนตัวเครื่องหมาย and ตัวนี้เป็นการเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะครับ ผมกด enter ดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวผม copy สูตรนี้ลงมานะครับ กด Ctrl D ได้ เห็นไหมครับ โดยที่ข้อมูลตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปนิดนึงของผมใช้ฟังก์ชัน random between ตัวเลขที่มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะครับ เพราะฉะนั้นค่าดาวพวกนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าตรง C5 มีค่าเป็นเลข 3 เราก็จะเห็นดาวทึบๆ 3 ดวง แล้วก็ดาวโปร่ง 2 ดวงแบบนี้เป็นต้น เช่น Service มีค่าเป็นเลข 1 เราก็จะเห็นดาวทึบ 1 แล้วก็ดาวโปร่ง 4 นะฮะ อันนี้คือวิธีการนะครับ อันนี้แบบที่ 1 ทีนี้นะครับแบบที่2นะครับ อันนี้สมมุติว่าผมมีข้อมูลอยู่ในตัว H2 กับตัว I2 ที่เป็นดาวทึบดาวโปร่งนะครับ สูตรที่ควรจะเขียนควรจะเขียนแบบนี้นะครับ repeat แล้วก็ตัวดาวทึบนะครับ ก็เชื่อมไปที่ H2 ดาวโปร่งก็เชื่อมไปที่ I2 นะฮะ นี่ผมก็ได้ออกมาเหมือนกันนะฮะ โดยที่ข้อดีของอันนี้ก็คือสมมตินะครับ เกิดผมไม่ต้องการเป็นดาว ผมต้องการเป็นรูปหัวใจนะครับ ผมก็มาก๊อปจากตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงแล้วมันก็คือตัว Segoe UI Symbol เนี่ยที่ผมไปทำมาล่วงหน้านะครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นหัวใจแบบทึบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวใจ แล้วตรงนี้ก็ใส่หัวใจแบบโปร่ง Copy ตัวนี้มาก่อน แล้วก็แปะที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ผมก็จะได้ตัวสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ได้ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งมาดูสูตรตรงนี้กันนะฮะ ตรงนี้นะครับผมสร้างตัว name ขึ้นมาอันหนึ่ง ซึ่ง name นั้นนะครับจะเก็บค่าของตัวสัญลักษณ์ไว้นะครับ อย่างเช่นตัว star 1 หมายถึงตัวดาวแบบทึบ star 0 เหมือนหมายถึงตัวดาวแบบโปร่งแบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับวิธีการเริ่มต้นมานะครับ ผมมาที่ Formula ตรงนี้ มาที่ Name Manager ก่อน เดี๋ยวผมลบข้อมูลบางตัวทิ้งไปก่อนดีกว่านะครับ คราวนี้วิธีการตั้งชื่อให้กับค่าคงที่นะครับ เราทำแบบนี้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ star 1ให้มีค่าเป็นตัวดาวแบบนี้นะครับ ผม Copy ตัวดาวตัวทึบๆนี้มาก่อน แล้วก็มาที่ตรง Formula ตรงนี้นะฮะ Name Manager กด New นะครับ ตรงที่ Name ผมก็ตั้งชื่อนะครับ Star ใช้ตัวใหญ่หมดดีกว่า จะได้รู้ว่าเป็นค่าคงที่นะครับ ขีดล่าง star 1ตรง refer to ผมก็แปะรูป star แบบทึบเข้าไปกดโอเคคราวนี้นะครับผมสามารถอ้างถึงตัวดาวตัวนี้ด้วยชื่อขีดล่าง star 1ได้นะฮะคราวนี้พอได้ตัวแรกเสร็จผมก็มาทำตัวที่ 2 มา Copy ตัวดาวแบบโปร่งนะครับ Copy ตัวนี้ไว้นะฮะแล้วก็มาที่ตัว Name Manager กด New ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น Star 0ละกันให้เป็นแบบโปร่ง refer to ผมก็ Ctrl V แปะตัวดาวอันนี้เข้าไปกดโอเค คราวนี้ผมก็จะมีตัว name อยู่ 2 อัน คืออันนึงเป็นดาวทึบอันนึงเป็นดาวโปร่งกด close ไป นะฮะ งั้นสูตรตัวนี้นะครับ ตอนที่เราเขียนเราก็สามารถเขียนแบบ rept ใช่ไหมครับ ตรง text ตรงนี้นะครับ เรากดฟังก์ชัน key F3 1 ครั้งเพื่อเลือกชื่อนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมี star 0 star 1 ผมก็คลิก star 1 ตัวนี้ หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปเองก็ได้นะครับ แล้วก็คอมมาของตัวแกมมาคือค่าตัวนี้ ถัดมาก็เชื่อมด้วยตัวดาวแบบโปร่งนะครับ ก็ rept ตัวนี้ แล้วก็ star 0แล้วก็ 5 ลบด้วยตัวนี้ กด enter นะครับ ผมก็จะได้ ตัวนี้ออกมานะฮะ ซึ่งข้อดีของการทำแบบที่ใช้ชื่อแบบนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนตัว star 1 star 0เนี่ยเป็นสัญลักษณ์อื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แบบสี่เหลี่ยมให้ดูแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น rating แบบสี่เหลี่ยมทึบกับสี่เหลี่ยมไม่ทึบนะครับ ผมก็ Copy ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็กด Escape 1 ครั้ง แล้วก็มาที่ Name Manager ตรง star 1นะครับ คลิกเข้าไป refer to ผม Ctrl V แปะตัวสี่เหลี่ยมทึบเข้าไป กด close นะครับ กด yes นะครับ ต้องการเปลี่ยนค่า เห็นไหมครับ คราวนี้ตรงนี้เป็นตัวแบบทึบละ แล้วก็มีตัวดาว คราวนี้ผมก็เปลี่ยนอีกอันนึงนะครับ มาใช้ตัวที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ กด Ctrl C ตัวนี้มา แล้วก็มาที่ Name Manager นะครับ ก็ star แบบโปร่งๆ ก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมโปร่งๆ กด close ไป yes เห็นไหมครับ คราวนี้ตัวแกมมานะครับ ผมก็จะได้เป็น rating หน้าตาอีกแบบหนึ่ง กดฟังก์ชัน key F9 ดูได้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนนี้มี 3 แบบละ โดยที่เทคนิคพวกนี้นะครับ คือเราต้องหา symbol ที่เป็นคู่กันที่มีแบบทึบกับแบบโปร่งนะครับ เราถึงจะใช้หลักการแบบนี้ได้ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีการใช้ตัว macro นะครับ ในตัว worksheet อันนี้ผมสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า star rating มาให้ งั้นเราก็พิมพ์ว่าเท่ากับ star rating แล้วก็ผ่านค่าตัวเลขเข้าไปได้เลยนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูใหม่ดีกว่านะครับ star rating ของตัว delta แล้วกัน วงเล็บปิดนะพิมพ์แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วผมก็ copy ลงมาได้นะครับ เห็นไหมครับ delta 2512เนี่ย2512 โดยที่วิธีการใช้งานตัว Star rating นะครับ ผมสามารถที่จะผ่านว่าอย่างเช่นเราดาวของเราเป็นสเกลแบบ 7 ผมก็ผ่านพารามิเตอร์ตัวที่ 2 เป็นเลข 7 เข้าไป แล้วกด enter เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นดาวแบบ 7 ระดับแบบนี้เป็นต้น นะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็คือกดตัว alternate F11 ได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายตัวฟังก์ชันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือ star rating ตัว rate นี่ก็คือตัวเลขนะครับ ว่าเราได้ rating อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วพารามิเตอร์ตัวถัดมานะครับเป็น optional ก็คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ คือถ้าไม่ใส่จะถือว่าเป็น rating scale ที่ 5 นะแล้วผมก็มีตัวแปรนะครับ star on star off เนี่ยแล้ว star on นะครับ อันนี้ผมเอาตัวรหัส Unicode ก็คือตัวดาวนะครับ จะเป็นรหัส 9733 นะครับ ดาวแบบทึบ ดาวแบบโปร่งเป็น 9734 นะฮะ แล้วฟังก์ชันนี้ก็ return ค่าตัว repeat นะครับ เขียนเหมือนตอนที่อยู่ใน worksheet เลยนะครับ ออกมานะฮะคราวนี้ลองมาดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัว 9733 9734 นี่รู้ได้ยังไงนะฮะ กลับมาที่ตัว spreadsheet ของเรา ใน spreadsheet นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมสาธิตด้วยหัวใจแล้วกันนะครับ ผมก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ Unicode ของตัว H2 ดูนะครับ อย่างเช่นหัวใจนะครับ จะเป็นรหัส 9829 เดี๋ยวผมเอารูปดาวกลับมาให้ดูดีกว่า Copy ตัวนี้นะเห็นไหมครับ ดาวตัวเนี้ย9733 ก็คือตัวที่ใช้อยู่ในโค้ดตัวนี้นะครับ 9733 นะฮะดาวทึบ 34 เป็นดาวโปร่งนะฮะเอาละครับสำหรับเทคนิควิธีการสร้างตัว Star Rating ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ